สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับช่องเกษตรพอเพียงอีกแล้วครับ วันนี้ครับจะพาท่านผู้ชมมาปลูก ตำลึงเนาะ เพราะว่า ขณะที่เรา ปลูกผักตามกระถงกระถางเนี่ย ปลูกพริกปลูกนู่นปลูกนี่เนี่ยตำลึงมันก็จะไปชอบเอาที่กระถาง กล้าตำลึงนะต้นเล็กๆต้นเล็กเนี่ย ถ้า เราไม่ถอนออก มันก็จะพันต้นพริกต้นมะเขือต้นนู่นต้นนี่ ของเรานะทำให้มัน พลุงพลังไปหมด กับวันนี้ก็ ผมก็จะไปไล่ถอนขุดเอา ก้าตำลึง ที่มันออกตามกระถางพริกกระถางมะเขือ ในถุงปลูกพวกเนี้ยนะซ้ายมือผมเนี่ยนี่มีหลายหลายก้าเนี่ย นะครับ อันนี้ปลูกทั้งพริกปลูกทั้ง กระชายขิงนะตำลึงออกมาละ ก็เพราะว่า นกเนาะมันไปกินลูกตำลึงสุก มันก็มาถ่ายมูลตกใส่ในถุงในกระถางของเรา มันก็เป็นปุ๋ยอย่างดีที่ เม็ดตำลึงมากับมูลมดหรือขี้มูลมดหรือขี้มูลนกหรือขี้นกเนี่ยมันก็เป็นปุ๋ยให้ตำลึงอย่างดีก็แตกงอกงาม วันนี้ก็จะไปขุด แล้วจะมาปลูกในตะกร้านี่ครับ ตะกร้าแบบนี้มันมี เขาเรียกว่ามันมีร้านให้ขึ้นเรียบร้อย แบบนี้ผมซื้อมานะครับไปซื้อที่ร้านขาย พวกเกษตรต่างๆ อันนี้ชุดนี้ก็150 บาทนะทั้งตะกร้าทั้งเนี้ยนะ ก็จริงๆทำเองก็ได้แต่ว่าเรา ก็อยากจะอุดหนุน พี่น้องเกษตรกรนะที่เขาเป็นคนทำเนี่ยเอามาส่งให้กับร้านเนี่ย ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับช่วยกันอุดหนุน สินค้าของพี่น้องเกษตรกรของอะไรต่างๆที่เขา ผลิตออกมาจำหน่ายนะพวกเราคนปลูก แทนที่จะไปหาเอาอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ย กระถางแบบเนี้ยนะครับ ก็ไปหาแบบนี้มาปลูกมั่งนะครับ เพื่อเป็นการ ช่วยกระจายรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เขามีอาชีพ ทำตะกร้าแบบเนี้ยนะตะกร้าพร้อม ร้านขึ้นแบบเนี้ยนะ ก็ ลองไปเสาะหาเอาครับ หรือท่านไม่มีแบบนี้ ก็ใช้นี่ก็ได้ครับใช้ไม้นะทำเป็นนั้นมัน นะ เวลาเรา ใส่ดินปลูกไปแล้วนะเราปลูกไปแล้วก็ เอาไม้มาเสียบเงี้ย สัก 2-3 อันก็ได้นะครับเสียบ แล้วก็มัดข้างบนนี้ไว้นะเดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่างเนาะเดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างของผมมีอยู่นะครับ ก็เป็นการประหยัดอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าใครมี ทรัพยากรพอจะ เสาะแสวงหาก็แบบนี้มันก็คงทนแข็งแรงก็ใช้ได้นานผมก็ซื้อมาครั้งหนึ่งก็ใช้ ปลูกอะไรไปหลายอย่างแล้วครับปลูกแตงปลูก อะไรไปหลายหลายชุดละนะครับงวดนี้จะเอามาปลูกตำลึงนะครับ อ่ะเกิดมาพอสมควร ทีนี้วันนี้ สิ่งที่จะต้องเอามาปรุงดินนะครับ วันนี้จะใช้ดินปลูกอยู่3กระสอบ นะดินปลูก3กระสอบแล้วก็อันนี้ปุ๋ยหมัก นะครับปุ๋ยหมัก1ถังเล็ก นะก็ประมาณเกือบ5โลแล้วมั้งเนี่ย ดู3โล4โลประมาณนี้ก็1กระป๋องเล็กหรือถังเล็กเนี่ย นะครับถังของหิ้วนี้นะครับ อันที่3ก็นี่มีหน่อยนึงไอ้ มะพร้าวสับ ก็จะเติมมะพร้าวสับหน่อยเพราะว่าให้มันโปร่งนิดนึง แต่ว่าท่านใดพี่น้องเราถ้าจะใช้มะพร้าวสับนะครับควรจะ กำจัดสารแทนนินออกจากมะพร้าวสับก่อนนะครับ เพราะว่าสารแทนนินมันเป็นโทษต่อรากของพืช นะถ้าท่านใดยังไม่รู้ก็ไปคลิกดู คลิปของผม เดี๋ยวผมจะเอา ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปนี้ไว้ว่าวิธีกำจัดสารแทนนินออกจากกากมะพร้าวนะครับให้พี่น้องไปคลิกดู ผมได้อธิบายละเอียดแล้วก็มีวิธีทำให้ดูด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเรื่องของการผสมดินกันครับก่อนที่ปลูกต้องมีการผสมดินนะครับ เดี๋ยวไปดูกันวิธีผสมดินครับ ครับหลังจากที่เราผสมดินเสร็จนะครับ ผสมดินเสร็จผมก็จะตักดินเนาะ ดินก็ใช้นี่ที่ตักเลยอันนี้เลย แกลลอนเก่านะครับแกลลอนน้ำมันเก่า แล้วก็มาปาด เฉียงก็ มีที่จับอย่างนี้ครับนะ เราก็มาตักดินมันจะได้ตักดินง่าย นะก็จะเอาเทลงไปในนี้ ลงมาตะกร้านะครับ ตะกร้าปลูกแบบนี้ก็จะลำบากในเรื่องของการเอาดินลงครับ ต้องระมัดระวังนิดนึง ต้องใช้ความพยายามนิดนึง ไม่เหมือนเราปลูกไอ้กระถางเนาะ ปลูกกระถางมันดินใส่ง่าย เมื่อใส่ดินจบแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมก็จะยกมาไว้ตรงนี้เนาะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็น นะครับ แล้วก็จะเกลี่ยดิน หลังจากนั้นก็จะปลูกเลยครับ ไปขุดเอาก้ามาแล้ว ก้ามันครับ เห็นไหมครับ ขุดเอากล้ามาแล้วไปขุดไปถอนออกมา ก้าตำลึงครับ ก็ได้มา 4-5 ก้า นะไปถอนเอาตาม กระถางพริกกระถางมะเขือ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องถอนมันทิ้ง เอามันมาปลูกขึ้นอย่างนี้ดีกว่าเราก็จะได้กินมันอีก มันอยู่ในกระถางพริกกระถางมะเขือแล้วมัน เดี๋ยวมันก็จะไปพันพริกมะเขือเรา นะครับ เสร็จกระบวนการแล้วครับ ดินเหลือนี่ก็ โยนเข้าไป เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ปลูก ตำลึงในกระถาง ในตะกร้า ปลูกตำลึงในตะกร้าเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวก็จะไปตั้งที่เก็บเนาะ หาที่ตั้งมันแล้วก็ รดน้ำดูแลมันต่อไปนะครับ การปลูกตำลึงแบบนี้ก็จะเหมาะสำหรับ คนที่มีพื้นที่น้อยเนาะพื้นที่น้อย นะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่มากมีไร่มีสวนก็ไม่ต้องปลูกแบบนี้หรอกครับ หาเก็บตามรั้วตามสวนตามเทือกตามนาก็มีเยอะแยะตำลึง แต่คนที่มีพื้นที่น้อย ที่จะปลูกไว้กินก็หากระถางหาตะกร้าแบบนี้หรือหากระสอบก็ได้ นะปลูกในกระสอบก็ได้นะครับ ได้ทุกอย่าง เอาไว้กินในครัวเรือนของเราครับ เดี๋ยวก็จะพาไปชม ที่ผมปลูกไว้แล้วว่ามันสวยงามขนาดไหนไปดูกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ตำลึงที่ปลูกไว้ครับที่ผมปลูกไว้ นะปลูกในตะกร้า นะก็ตรงนี้ก็จะมีทั้ง3ตะกร้านะครับมันก็จะขึ้นพันล้านขึ้นมาเนี่ยพันขึ้นมาพนุงพนังยอดเยิดกำลังแทงยอดอ่อนกำลังสวยงาม นะครับนี่ก็เก็บกินไปเยอะแล้วครับ นะเก็บกินไปเยอะ หลายมื้อหลายรอบแล้วก็เราก็เก็บเรื่อยๆตำลึงนี่ถ้ามันเก็บมันก็ จะแตก หน่อเนาะแตกยอดเรื่อยๆนะครับแตกยอดเรื่อยๆ ก็เป็นการปลูกแบบง่ายๆแต่มันได้ผลนะครับมันได้ผล พี่น้องเราถ้า ใครอยากทำแบบนี้ก็ไปลองทำดูนะครับไม่มีตะกร้าแบบนี้ก็ใช้ กระสอบนะครับใส่กระถาง อะไรได้หมดครับหาไม้มาปัก มัดปลายหน่อยก็สามารถเป็นค้างได้แล้วครับเป็นค้างให้ตำลึงได้แล้วนะครับ อันนี้นอกจากที่เราจะ ปลูกกินแล้วก็ยังเป็นพวกไม้ประดับ อยู่หน้าบ้านอยู่ข้างบ้านเราได้อีกนะครับ นี่ก็คงจะไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ